Link start.
อืม อืม
เธอพาคนพวกนี้มาช่วยฉันเหรอ
เครโดขอร้องให้ฉัน มาแทนเขานะ่ะ
ขอบใจนะ ดาบนี่ใช้ได้ดีในการต่อสู้ ช่วยได้มากเลยล่ะ ปราสาทฟอร์ทูน่าเหรอ
นั่นเป็นสิ่งที่พยานบอกมา
ถ้ามันมาจากนรกแล้วก็มันต้องมาโจมตีเราอีกแน่
นายเป็นคนเดียวที่จัดการไอ้หมอนั่นได้ เพราะฉะนั้น นายต้องไปจับมันมา
ๆเชื่อมือได้เลย ฉันคิดว่าฉันพอจะทำได้นะ
ระวังตัวด้วยนะ เธอยังไม่หายดี
ไม่มีเวลาแล้วล่ะ แถมต้องทำตามหน้าที่อีก ฉันไม่สามารถละเลยเรื่องฉุกเฉินนี้ได้หรอก
งั้นฉันกลับสำนักงานใหญ่ก่อนนะ
ฮะ
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย มาได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย อย่าไม่
นั่นพวกมันใช่ไหม
ฉันก็ไม่รู้
เครโด ฝากดูแลไคลี่ด้วย ฉันจัดการเอง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยย่า
ทุกคนมาทางนี้ ไป ฉันจะอพยพผู้คนไปที่สำนักงานใหญ่ แล้วนายก็ตามไปรายงานตัวด้วย
เฮ้ยย่าฉันรู้แล้วนะเฮ้ย
เฮร์รี่ไปเร็ว
เฮ้ยจ้า ไปจากที่นี่ซะ
เนโร
ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นี่ เฮ้ย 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 เฮ้ยย่า เฮ้ย เฮ้ย ยะ เฮ้ย ยะ ยะ เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ย หลบไป เฮ้ยยะ แค่นี้ยังถือว่าเด็กๆแล้วนะ
สวัสดีครับ พบกับผม สปอนอีกแล้วครับท่าน ย่อ กับเกม Devil May Cry part ที่ 2 แล้วตอนนี้ว้า ขยันแข็งขึ้นเยอะ ผมไปลดสเปคลงมานะ <laughs> ดิ้นเหรอ มึง ไอ้สัส ไป อ้าว ชิบหายละ มุมกล้องกู โอเค โอเค มาละ พอดีว่าไปกดจอยใช้แอนะล็อกนะฮะ หมดละ โอ้ จาก part ที่แล้วก็นะ slow slow ไปซื้อไมค์มาใหม่ สาวบอกว่าไมค์ไม่เท่ เพราะไมค์ช็อต ถ้าไม่ถอดปลั๊กออกมันก็จะมีเสียงช็อต <laughs> แก้ไม่ได้ครับผมเล่นโน้ตบุ๊กก็แก้ไม่ได้ ทำยังไงก็แก้ไม่ได้ ก็เลย อ่ะ ช่างหัวแม่ง เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะอ๋อนี่มีของด้วย โอเค โอเคกระโดดสองต่อที่กำแพงเย่ ไหน ไหนของที่ว่านั่นไง ฮึบ เยดเค เยดเคทำไมไม่ได้ เกาะยังไงท่าน ไม่ตลกเลย ทำยังไงเนี่ย เดี๋ยว โอเค go อบ เขาอ่านว่าโอบหรือเปล่าวะ นั่นแหละผมเรียกโอบว้ายว้ายล่วงล่วงล่วงมันไม่ล่วงนะ <laughs> ไปกันเลย เย่เย่เย่กองฟัน ผมชอบฟันนะครับความจริงอ่ะผมไม่ชอบยิง ฟันแล้วทิ้งด้วยกรีนโอบ อะไรกันนี่ ลุกขึ้นมาเลย เย็ดเค เดี๋ยวมึงจะขำไม่ออก อี เข้ามา ว้าเฮีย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  ไปซะ จ่อแม่งไง จ่อแม่งเข้าไป ไอ้สัตว์ โอเคประตูปิดไอ้ประตูเปิดทุย <laughs> เอาของเอาของ เย่เย่ โอเคบายบาย ภาค4ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับเนี่ยครั้งแรกของผมเลย นะ ครั้งแรกโอ้โหเต็มเลย จะไปยังไงวะเนี่ย วู้แม่ลงไปบวกเลยได้ไหม บวกไม่ได้ครับบวกไม่ได้ก็ไป อยากจะบวกจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ไป อ่าฮะอ่าฮะ มีของด้วยวะ เฮ้ยนั่นอะไร โอเคครับ ให้แพลนจอไปให้ทั่ว เออช่างแม่มัง เก้าอี้ก็มีของ จอ อะไรแล้วเนี่ย
What the hell?
What the hell? เกิดอะไรขึ้น อื้อหือ รุนแรง ได้ของเล่น Evil แล้วก็ Soften the power Lock on a gram Grim Relation pattern อ๋อ มันเอาไว้ดึงยังไง นั่นเน่ อันนั้นนะ มีของเล่นฮะ เดี๋ยวเอาของก่อน มันดึงได้เนี่ย ดึงมันมาห้า ไหนไหนไหน นี่ เย่ Vital Star อ่านผิดก็ขออภัยนะ ผมไม่เก่งด้านภาษาอังกฤษ แต่ผมเก่งเรื่องเกรียนมากกว่า เฮ้อเฮ้อ จะกึ๋ย ย่อ อ้าว เออ ฟันมัน เออ อันแน่ ได้ โห เยอะแยะ ได้ยินเสียงเยอะแยะ โอเค ไป ฟิว มึงบินเลยดีกว่า Secret Mission Extreming ให้เราเข้าไปเหรอ เข้าก็ได้ Start Mission ไอ้ซัด ฆ่าแม่ง ต้องฆ่ากี่ตัววะเนี่ย ไม่รู้ เอาไว้ก่อน เอ้ย ล่อแม่งเอาไป โอ้เร็ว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  ชักช้าไม่ได้ครับ ฆ่ามัน เออ ตายไหมเนี่ย ตาย เร็วเร็วเวลาเหลือน้อย เวลาเหลือน้อย อะไรวะ ไม่เข้ามา เออ เร็ว โอ้โห เวลาเหลือน้อยมากอะ เข้าใจไหมเนี่ย เวลามันเหลือน้อย ไอ้เหี้ย แล้วไงวะ เย่ อ๋อเวลาเกือบหมดได้ของดี อะไรวะเนี่ย ฮู้ฮู้อะไรไม่รู้ ผมก็เคยไปอ่านตามเพจนะครับต่างๆว่า เกี่ยวกับหัวข้อคนแคสเกม แต่มีบางคนครับเห็นได้ชัดเลยเขาว่า คนที่อะไรนะ ขอพูดเฉยๆนะครับเขาบอกว่าคนที่ เขาบอกว่าคนที่เล่นน่ะบางคนน่ะเล่นพากันเล่นไม่รู้เรื่องเลยแต่ก็แคสแต่ความจริงก็นะเป็นความสุขของเขาไปถึงเขาจะอ่านไม่ออกแต่เขาเล่นเขาอยากดูคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องดูใช่ไหมครับ <laughs> แต่ผมชอบดูของพี่เบลิเฟอร์นะเขาแปลเนื้อหาได้สุดยอด นั่นแหละแปลตรงตัวแปลให้รู้เรื่องอ่ะ แต่อย่างผมนี่ก็แถแถไปนะรู้มั้งไม่รู้เรื่องก็ช่างผมแม่ง <laughs> อยากเล่น ดึงมันมาเฮ้ย ก็ยังพอถูๆไถๆไป นะ ดึงโยโย่โยโย่ ไอ้สัตว์ พุ่มแม่งเดียวเลย หากิน เก็บประตูเปิด ไป ลงไปเลยหรือเปล่าเนี่ยวู้ฮู้แปะ X Chris L1 Peace L1 โอเค แล้วไงวะ โอ้โหเว้ย เป็นเสียงครับ ฟันทุกอย่างที่ขวางหน้า ทำไม ไอ้เหี้ยไม่ตาย อึดจริงนะมึง ฟันติ่งนะฟันติ่ง เหี้ย โอเค ใครมีปัญหาใครมีปัญหา ไอ้สัตว์ ข้างบนนี้มีอะไรเนี่ย โอ้โหบลูโอบ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับจำไม่ได้แล้ว โอเคลงไป ถังขยะ ก็ไม่เว้น ตรงไป เข้าประตู เย่เย่ โอ้ มืดเหลือเกิน ที่นี่ที่หน่อย เฮ้ย เฮ้ย อะไรนะ เย่ ล่องอะไร ล่องอะไร กินไม่ได้นะ <laughs> เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า ไป ตรงไป ตรงไป ปิ้ว โอเค ในห้องนี้มันมืดสนิท มาแล้ว นั่นแน่ หัวเราะหาพ่องเหรอ อะไรนะ เรามาหา อ๋อ อ๋อ เออ แย่ ฮ่อ ไป ฆ่าแม่ง โยโย่ รู้จักเปล่า ไหนวะ ไหนวะ ไอ้ที่ว่า นี่ไง This has activated your sword energy attack โอ้โห เจอคำว่า attack นี่ก็ไม่ต้องอะไรแล้วครับ โย วัว อ้าว ยังไม่ได้เหรอ ยังไม่ได้เหรอ เปิด ขึ้นไป อ้าว อ้าว เฮีย เอ๊ะ เสียนี่ เงียบ <laughs> เงียบ เย้ ยิงแม่ง ถามจริง มึงเอากระสุนที่ไหนมายิงนักหนาวะ ว่ายังไง ว่ายังไง ฮะ ว่ายังไง ทำไมไม่กลับบ้าน หืม ทำไมไม่กลับบ้านเร็วๆ โอเค ต่อ แล้วก็ลงมาข้างล่าง ฟันได้อีกไหมเนี่ย กลับไปที่เก่านะครับ เครื่องเราติดแล้ว ไหนไหนไหนเออเย็ดเก้โอ้โอ้ไอสัตว์ หัวล้อเหรอ หัวล้อเหรอไอสัตว์ มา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  เย็ดเคเย็ดเค อ้าวมั่วมั่วแล้วกู รอแม่งเลย ฮู้ กลับไปที่เดิม Black Peace back turn Imply อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้นะครับ จะกดแล้วอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ กดแล้วนะ ก็ช่างแม่มัน รอ ไอ้สัตว์ โอ้แม่งไม่ถึง ไอ้เหี้ย มั่วแม่งเลยเอ้ย เย็ดเค นั่นแน่ เฉือนเฉือน ใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะอันเนี้ย ไม่ละชาร์จทำไมวะเนี่ย งง ชาร์จเพื่อจะเสยเหรอ ไปเลย ตุ๊ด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  ถังยะถังยะ รอสิครับ โอเค โอ้ น่าพิศวงมาก โอ้โอ้โอ้เต็มเลย จำไม่ผิดไอ้ point แดงๆนี่ใช่ไหมที่เอาไว้อัปเกรด นู้นโย โย อ้าวลง โย่ เอ๋ยังไง ทำไมกูถึงล่วง เฮ้ย อะไร เอาใหม่เอาใหม่ เออ ฟันแม่ง ไหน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 ก็ไหนไหนละชาร์จ ล็อก เสย โอ้ตายเลยเว้ย เกี่ยวกันไหมเนี่ย ที่อัพ น่ะสิ skill up item นี่ item อะไร อ๋อ ซื้อ skill up เฮ้ย Red Queen Red Queen คือดาบใช่ไหม เฮ้ย มันไม่ได้ใช้ point นี้เหรอ ตลกเลย You don't have อะไรวะ เฮ้ย จริงๆด้วยว่ะ ทำไมไม่ให้แต้มข้างบนอัพอ่ะ อะไรอ่ะ แล้วมันให้อะไรมาอัพอ่ะ เอ้ย ไม่จริง แล้วกูก็ไม่ฟันอย่างเดียวเลยชิบหายละ auto skill up ชิบหายแล้วไง stack โอ้ช่างหัวแม่งละ เออ ไปต่อแล้วกัน ไม่อัพก็ได้วะ คือกูต้องใช้มือบ่อยๆใช่ไหม โอ้โห ที่นี่ที่หน่อย โอ้
ให้ฉันเดาได้เลยว่า มันต้องไม่ใช่ปีศาจธรรมดาแน่
ประตูนรกหรือเปล่า เอเค โอ้โห โอ้ยสัส ร้อนร้อนกวนตีนกวนตีน นีโรนี่แม่ง
มนุษย์
นอกจากไลฟ์แผ่นแล้วแม่งยังจะกวนส้นตีน
มันจะต้องกลายเป็นแค่หนึ่ง วันวา
มันจะเป็น โป๊หนัง X หนัง R หนัง AV ไลฟ์ได้หมด <laughs> นี่แหละนีโรของเรา ดูดาบสิหน้าเท่าตัวมึงเลย บึ้นบึ้น
ยี่ นี่
ลมเขาแรง
อะไรของแก
ไฟแกก็ไม่เลวอยู่หรอกแต่คงจะเผาฉันไม่ได้วะเพราะฉันไม่ใช่เปลือกไม้ซะด้วย
2,000 ปีมาแล้วข้าไม่ได้เจอมนุษย์หัวดีแบบแก
2,000 years ago.
วันนี้จะได้มาเจอแกที่นี่
ทำอะไร 2,000 คนนะ
ปากบอ ฉันตามที่มันกล้าหาเรื่องกับข้า ข้าจอมปีศาจบลิสจะเอามันส่งไปนรกนี้เอง
2,000 เลยยังไงวะ เหี้ย ฟันหน้าแม่งเอ้ย2,000 ปีเหรอ2,000 ปีข้างหน้า โอ้โหเสยโอ้โหเสยแล้วซัด เป็นยังไงล่ะมึง เข้าหน้าไหมล่ะ ลอยลอยลอยโอ้มุกหากินครับ แฮมเฮียอะไรโอ้เย่ โดนว่ะ ไฟไหม้กูเห็นไหมเนี่ย นี่เสยดากเอ้า เก็บเก็บเก็บ ว้าว ว้าว ล่อฟัน ท่าอะไรวะ วู้กระโดดหลบ ตกลงหลบได้ปะวะ เฮ้ย ไอ้เย็ดเค โอ้โหไอ้สัส โอ้โห มึง โอ้ยไอ้สัส กูร้อนนะเนี่ย เฮ้ย แม่งฟันถี่ขึ้นเรื่อยๆนะมึง โอ้ ต้องจบด้วยท่านี้ ไอ้ฟวย เออ <laughs>
แกไม่ใช่มนุษย์
อย่าถามหน้าก็แค่แขนต้องสาปฉันจะเป็นบ้าเพราะมันอยู่แล้วเนี่ย
แกนี่เหมือนกับเขาจริงๆ
แล้วเขาที่ว่านั่นใครล่ะ
งั้นข้าจะไปฟื้นฟูพลังของข้าละ
เดี๋ยวสิ
ไปเฉยเลย นึกจะไปก็ไป บ้านพังหมดเลย โอเคไปต่อ yes เคโอ้โห ช่างล้นเหลือ บ้านเมื่อกี้บ้านเต็มเลยนะ เตือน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  เย็ดเคที่นี่ที่หน่อยประตูประตูประตู ซนครับซนซน โยโย โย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  ไปได้ไหมประตูน่ะ ไม่ได้ อ้าว ฮ่าฮ่า หลังที่เราเอามือดึงหน้ามัน ก็เคลียร์ไปแล้ว stage 2ครับ mission clear สำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ Rank A Yes Do โอเค เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ